สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมาดู Mouth Prop นะคะ นี่เป็น silicone mouth prop แล้วมีรูตรงนี้นะคะ ก็คือเป็น Suction Tip Support อันนี้ทำจากซิลิโคนใสนะคะ มีความยืดหยุ่น ไม่นิ่มไป ไม่แข็งไปนะคะ แล้วก็เป็นชนิด Transparent คือมีความใส มีสองไซส์นะคะ อันนี้ S อันนี้ L รูปร่างนะคะก็จะเหมือน Mouth Prop ทั่วไปก็คือด้านศพด้านที่ hold occlusal surface ของฟันเนี่ยก็จะมี serrate ให้มันลื่นนะคะ ให้กัดแล้วอยู่กับที่ ตรงนี้ก็จะเป็นตัว support suction tip นะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นรูนะคะสำหรับสอด saliva นะคะ หรือว่า suction tip ที่มีตรงนี้ เจ็ด มิลนะคะนั้น saliva หก มิลกว่าๆก็สอดได้นะคะ suction tip ที่ก้านประมาณ เจ็ด มิลนะคะ หรือเล็กกว่า เจ็ด มิลก็จะใส่เข้าไปหลวมๆ ถ้า เจ็ด มิลก็จะใส่ฟิตพอดีนะคะ วัตถุประสงค์ก็คือว่าเป็น mouth prop ที่เวลาเราเสียบก้าน suction tip เข้าไปแล้วไม่ต้องมีอีกมือนึงมาจับตัว suction tip อ่ามันจะ hold hold tip ไปเลยนะคะ hold ตัว suction ไปเลย ใส่ก็ปกตินะคะ ก็คือหันด้านที่ผายออกมาด้านหน้านะคะ แล้วก็ตัว support อันนี้นะคะ อยู่ทางด้านแก้ม buccal นะคะ แล้วก็ตัว hole ที่เอาไว้ support หลอดดูดนะคะ ก็อยู่ด้าน lingual อยู่ด้านใน รุ่นนี้นะคะ cold sterile อย่างเดียวนะคะ autoclave ไม่ได้นะคะ ต่อไปนะคะจะดูคลิปการใช้งานในช่องปากจริงนะคะ อันนี้เนาะเราก็ดัดนะคะดู อันนี้ดัดให้ปลายมันเข้าไปตรง retromolar ก็จะไม่คนไข้ไม่ออกเนาะ แล้วก็ดัดโค้งลงมาอีกหน่อยนึงก็ได้ ก็ไม่ทิ่มกับพุงแก้มนะคะ อันนี้คือลึกเลยเนาะช่วงนี้ถ้าเกิดเราจะตื้อเราก็ถอยออกมานะคะ แล้วเราก็ดัดตรงนี้มาอย่างนี้หน่อยนึงแล้วก็ออกไปด้านข้างนะไม่เกะกะ อันนี้เป็นความถนัดส่วนตัว แต่ว่าอันนี้ก็แล้วแต่จะ position จะดัด saliva ไงก็ได้ อันนี้ใส่อยู่ในปากนะคะ ก็คือใส่เหมือนไว้บอกปกติ อันนี้มันเป็นตัว support อันนี้นะคะ อันนี้ support ตัวหลอดดูดเนาะ ทีนี้ถ้าเราจะให้ซักลึกแล้วก็สอดเข้าไปเยอะหน่อยนะ แล้วก็ดัดได้ดัด curve ตามถนัดนะคะ อ่า คนไข้อ้าปากกว้างนิดนึง เดี๋ยวโฟกัสตรงหลอดเนาะ อ่ะ อันนี้เข้าเข้าไปตรง Retromolar นะคะ มันก็จะไม่ค่อยรู้สึกรำคาญเนาะ เดี๋ยวจะลองฉีดน้ำดูว่า ตำแหน่งเนี้ย suction สะดวก อ่า เดี๋ยวลองนะคะ ลอง เนาะ เป่าลม เนาะ เนาะ ตำแหน่งดีสะดวกไม่ต้องโฮ คือเป็นทางใบบอกแล้วก็โฮ saliva อยู่นิ่งๆ ทำงานง่ายเนาะ ต่อไปนะคะ ใส่กับรุ่นนี้ก็ได้ เดี๋ยวค่อยถอดออกมาให้ดูนะ อ่า อันนี้ก็จะเป็นทิปปลายเล็กนะคะ ทิปปลายเล็กก็ใส่ได้เนาะ อ่า อันนี้นะคะ ก็คือ เนี่ย ตัวปลายท่อแบบนี้ ก็ นะ สามารถ ใส่ได้ อันนี้นะคะ ก็เป็น suction ท่อ suction high power ก็ใส่ได้นะคะ แต่ว่ามันจะหลวมนิดนึง มันก็ประคองตำแหน่งไว้ อ่า อันนี้ใส่แล้วก็ซักจริงเนาะ เดี๋ยวลองฉีดน้ำนิดนึง